ทีวีพูล Special
ถ้าคุณไม่อยากตกยุค ถ้าคุณอยากรู้เรื่องดาราแบบลึกสุดๆ ถ้าคุณอยากเป็นหนึ่งเรื่องบันเทิงเหมือนเรา ติดตามได้ในรายการ TVPOOL Special ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา เจ็ดนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกาสามนาที สิบห้านาฬิกาสามนาที และเสาร์อาทิตย์ตามเวลาดังต่อไปนี้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันนะคะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ทีวีพูล Live
ช่วง Star News สนับสนุนโดย Vios Have It All โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์เซ็นทรัลเวิลด์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราสลิมเอ็กซ์จากปานะโอสถ วันที่ เก้า เดือน เก้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง คู่รักอารมณ์ดีเปิ้ลนาคอนศิลาชัย กับจูนกัสมามายุรมาศแฟนสาวจูงมือสละโสด จัดพิธีหมั้นและจดทะเบียนสมรสณโรงละครโจหลุย หลังจากที่ดูใจกันมายาวนานถึง เจ็ด ปีเต็ม พิธีแห่ขันหมากเริ่มเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที จากนั้นเข้าสู่พิธีการตามประเพณีไทย เจ้าบ่าวเจ้าสาวจดทะเบียนสมรส โดยมีนายทะเบียนจากสำนักงานเขตบางรักร่วมเป็นสักขีพยานทำเอาฝ่ายเจ้าสาวน้ำตาซึมเลยทีเดียว
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
TVPOOL Live ค่ะพี่แจ๊คเดือนนี้เนี่ยนะคะ หลายคนบอกว่านะคะ ใกล้วันเกิดของดาราดังหลายๆคนค่ะ
ใช่นะคะเดือนกันยายนไม่ว่าจะเป็นคุณพลอยเชอร์มานนะคะ คุณเจนนี่ค่ะ พี่โดมปกรณ์ลำแล้วก็ที่เพิ่งผ่านไปคุณเป้อารักษ์ค่ะแหมแล้วก็ขอ happy birthday ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ค่ะ ใครจะเกิดหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าเรามีข่าวแซ่บๆมาฝากค่ะ กับช่วง
Star News
พลอยน้ำตาซึมแต่งเต็นท์รับท้องก่อนแต่งสี่เดือนไม่แคร์
จริงๆเราก็ plan กันมาว่าจะแต่งกันปีหน้า แต่ทีนี้ว่าก็มีน้องเร็วนิดนึงก็เลยปีนี้เลยก็ได้ ก็ปกติอะค่ะ ก็รู้สึกว่าเราก็ไม่ได้ต้องแบบปิดอะไร เป็นคนน่ารักค่ะ แล้วก็เป็นคนแบบพูดจาแบบทำให้เราสามารถหัวเราะได้อะค่ะ
ก็เข้ากันได้ทุกอย่าง อยู่ด้วยแล้วก็ไม่มีปัญหา เขาเข้าใจเรา เราเข้าใจเขา ทุกอย่างมันไปด้วยดี ผมว่าก็ดีที่สุดแล้วครับ
ส่วนจิ๊บปกฉัตรมายินดีสำหรับตัวเอง no plan แต่ง
อยากให้ทั้งคู่นะคะอยู่ด้วยกันเคียงข้างกัน แล้วก็เป็นแรง support ให้กันและกันตลอดไปค่ะรอก่อนยัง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 ไม่พร้อมยังไม่พร้อมค่ะ ยังไม่ มั่นใจแล้วก็ยังไม่แน่ใจก็เลยยังไม่อยากจะพูดอะไรมากจิ๊บยังไม่ได้อยากเปิดตัวเลยจิ๊บก็ยังไม่ได้อยากจะบอกว่าจิ๊บมีคนคุยหรืออะไรเพราะว่าตอนนี้ไม่มีเวลาคุยกับใครเลยจริงๆแล้วอะค่ะ
ตบท้ายมาริโอโตอัพค่าตัวแพงหูฉี่ organizer เบอร์ใส่ค่ะ
ค่าตัวไม่ขึ้นครับเท่าเดิมเป๊ะครับจ้างได้ตลอดครับไม่แพงนะครับผมโอ้เต็มที่ทุกงานฮะไม่ซีเรียสเลยครับเพราะว่าเรื่องอย่างนี้เป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่เขาดีลกันอยู่แล้วเขาก็ดูตามความเหมาะสมของงานเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีหลายอย่างที่เขาดูครับเราก็เป็นคนที่มาทำงานอะไรเงี้ยเราก็ทำเต็มที่ที่เราทำได้ครับ
ยายาดีดาพรีเซนเตอร์ใหม่รวยอื้อซ่าส่วนออมเซ็งโดนด่าตลอดทั้งเรื่องคลิปทั้งเรื่องไหม
อะไรเนี่ยทำไมถึงคิดว่าเป็นเราเพราะว่าไม่เหมือนเนาะขาเขอนมนมไม่ได้เหมือนเลยเราก็เลยคิดว่าอาจจะมีแรงจูงใจอะไรบางอย่างจากคนที่อาจจะไม่ค่อยหวังดีมีกลุ่มหนึ่งที่เขามีความคิดเห็นว่าเราทำตัวอะไรไม่เหมาะสมอย่างเช่นการอุ้มน้องในแง่มุมนั้นออมก็ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีอะไรเลยนะคะผิดพลาดไปบ้างก็ขอโทษแต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้เกิดอันตรายอะไรอะค่ะ
ฟากก๊อฟวอนนักเลงคีย์บอร์ดเลิกด่าไหมทำไมไม่ถ่ายกับซาร่า
ก็ก็ว่าก็หยุดดีกว่าเพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนแล้วก็เด็กเขาไม่ทำอะไรผิดอะน้องเขาไม่ควรได้รับอะไรแบบนี้ถ้าเขาโตขึ้นมาเขาต้องมานั่งเปิดดูว่าแบบอ้าวตอนเด็กเขามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นหรอความรู้สึกเขาจะเป็นไงใช่ป่ะคิดในมุมว่าถ้าวันหนึ่งเรามีลูกขึ้นมาลูกเรามาเจอเรื่องแบบนี้มันจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเราเห็นอะไรแล้วโมโหขึ้นมามันจะทำให้เราชะงักคิดแล้วมีสติแล้วเราก็จะไม่พิมพ์ลงไป
ตบท้ายจ๋าโตชิงสื่อไม่ให้สัมภาษณ์คู่กึ้งค่ะ
มันเป็นความไม่พร้อมส่วนตัวของตัวเองคือมาจากกองถ่ายแล้วหน้ายับมากเพราะว่าเพิ่งตื่นเดินลงจากรถพอนึกว่าเป็นงานภายในพอเดินเข้ามาปั๊บเจอกล้องก็แบบอุ๊ยเดินเข้ามาแล้วชักเท้ากลับก็น่าเกลียด
หรือว่าจะเป็นเพราะว่ามาด้วยกันก็เลยแบบไม่สะดวก
อุ้ยไม่ค่ะถ้าอย่างนั้นก็ไม่ลงเลยดีกว่า
ห่วงสวยมากกว่าเนาะ
ห่วงสวยมากกว่าค่ะ
เมเทลโตกิ๊กหมากยันไม่เคยรีดลูกพี่โดมให้กำลังใจ
เรื่องแรงๆทั้งหมดนี้นะคะที่ทุกคนอยากทราบก็คือแม่ท่านบอกได้เลยค่ะว่าไม่ได้เป็นความจริงค่ะเรื่องหมากเนี่ยค่ะแค่เคยรู้จักกันไม่ได้มีอะไรพี่โดมจริงๆเขาก็ค่อนข้างโมโหแทนเราเหมือนกันนะคือหนูก็อยู่ของหนูนิ่งๆดีๆแต่ว่าก็ยังมีคนที่คิดร้ายกับเราแต่ว่าพี่โดมเขาก็ให้กำลังใจดีมากค่ะ
ส่วนเต๋า เอ เอฟ ปื้มมะลิโคตรกลางกองหนัง The Couple
มะลิเป็นภรรยาในเรื่องแต่ว่ามะลิก็ต้องตายก่อน
เต๋าไปกินตับเขา
ในบทครับไม่เกี่ยวกันครับ
ปลื้มอยู่
ปลื้มนะเขาเป็นนางแบบนะขาสวยมากเลยผมขาโคง
ชงเหนื่อยแล้วเนี่ย
ชงตลอดพี่ยักษ์ก็ชงตลอดเลยเป็นเพื่อนกันเป็นพี่น้องกัน
ปิดท้ายพี่บุ๋มเขียทะเลาะหนังสือพิมพ์ดังบุกเคลียร์ค่ะ
ก็ว่าจะไปหาตัวที่บริษัทสักทีอะค่ะว่ามันอะไรนักหนาไม่ต้องแก้ข่าวเพราะว่าผมเชื่อว่านักข่าวกับดารายังไงก็ต้องอยู่คู่กันยังไงเราก็ต้องทำงานด้วยกันเพียงแต่ว่าปรับทัศนคติให้ตรงกันหน่อยดีไหมบุ๋มเองไม่ใช่คนที่เข้าถึงยากขนาดนั้นและบุ๋มเองก็ไม่เคยร้ายกับคุณถ้าบุ๋มทำร้ายอะไรกับใครจริงๆเนี่ยคุณด่าบุ๋มได้แค่จะบอกในความเหมาะสมเนาะ
สงกรานต์แต่งตำรวจแถลงดอกประดู่แดงไม่แพ้แทนเมียแล้วปีใหม่รอลูกคลอดรับขวัญร้อยล้าน
โชคดีมากแอปไม่แพ้ท้องเลยแล้วก็เพื่อนผมแต่ละคนเนี่ยภรรยาอ้วกกินไม่ได้หงุดหงิดวีนตลอดแต่แอปไม่เป็นเลย
เป็นที่เราแทน
ใช่โอ้โหเราจะไปกล้าวีนกันได้ไง
แล้วขวัญ ลูกร้อยล้าน
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นครับรับขันเนี่ยก็คือพยายามเร่งทำงานให้จบจะได้มีเวลาอยู่กับลูกเพราะว่าอย่างอื่นมันคงเป็นแค่ส่วนประกอบเด็กเขาไม่ต้องการอะไรเขาต้องการเวลาเดียว
ส่วนบอยเซ็งโดนด่าใช้งานวันใหม่เยอะเกิน
น้องเยอะมาก
ก็มีเรื่อยๆครับแต่ก็มีเป็นงานครอบครัวใช่
มองว่าใช้งานน้องหนัก
ไม่ไม่เพราะอย่างที่บอกครับวันใหม่ไปทำงานอะไรก็คือจะเป็นงานที่แบบวันใหม่ enjoy ไปด้วยถ้าเกิดว่าเป็นงานที่อาจจะไปฝืนใจเขาอะไรเงี้ยก็ไม่เอาไม่ได้ว่าเอางานเป็นหลักวันใหม่ก็หลักๆก็คงเป็นเรื่องชีวิตของเขาอะเนาะ
ตบท้ายแพนเค้กผันตัวเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลแล้วค่ะ
มีข่าวว่าจะเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลเหรอคะ
เดี๋ยวยังไงรายละเอียดแพนบอกให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันค่ะ
เด็กที่ฟังดูแล้วดูใหญ่มาก
ก็เรียกว่าเป็นโอกาสดีๆแล้วกันค่ะก็ต่อยอดแต่ไม่ต้องกลัวไม่ได้ไปไหนแน่นอนนะคะยังอยู่เหมือนเดิมทำงานทุกอย่างเหมือนเดิมค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็น
ที่หนึ่งเนาะ
ที่หนึ่งที่มีโอกาสดีๆค่ะ
เคสฝาแฝดพลอยชิวเวอร์มีแฟนใหม่แต่ยังไม่ say yes
เพิ่งแบบคบคบกันก็เป็นช่วงแบบ happy มีความสุขแบบว่าดีอะเรามีเพื่อนหลายกลุ่มเราก็จะเจอเขาบ่อยแต่ว่าก็คือเป็นเพื่อนกันจู่ๆอยู่ดีจะคลิกก็คลิกเลยก็แบบเออก็แปลกดีเหมือนกันไม่เคยเจอความรู้สึกนี้ค่ะไม่กักแล้วรุ่นนี้แล้ว จะสามจะเลขสามแล้วไม่ต้องกักแล้วค่ะ
ส่วนซีดีบิวเดอะสตาร์แฟนคลับลุ้นให้จิ้นนอกจอ
พอได้เจอกันตามงานบ้างแฟนคลับก็จะมาแล้วอ่ะเราจะเห็นแล้วใช่ครับผม
จริงๆก็สนิทกัน
สนิทกันครับรักกัน
ไม่มีเกลียดกันบ้างเหรอคะ
ไม่
ก็มีบ้างบางอารมณ์
อุ้ยไม่ใช่ละ
ก็ตามสไตล์ตามสไตล์ชิคกี้ดาวฟ้าฟิลจักริวติ๊งหน่อง
ส่วนอากรุงศรีวิไลอาฉลองแถลงงานใหญ่มีการสั่งเขียเกาเหลาแฟนเก่าแฟนใหม่พี่โดมตีกันยุ่งค่ะ
ไม่ใช่เรื่องของเราค่ะแล้วงานเราก็ยุ่งมากคงไม่ต้องแบบมาเสียเวลาไปยุ่งเรื่องของใครอ่ะเลิกกันไปนานแล้วไม่มีเหตุจำเป็นที่ต้องมาเปรียบเทียบหรืออะไรกันนะคะ
กลายเป็นศึกระหว่างแฟนเก่ากับแฟนใหม่พี่โดมตีกัน
จะศึกได้ยังไงไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยอย่าทำให้ดูไม่ถูกกันดีกว่าเดี๋ยวเขาจะคิดไปด้วยเดี๋ยวจะซวยซะเปล่าค่ะยืนยันแน่นอนไม่มีไม่มีไม่เคยทะเลาะกันเลยค่ะ
ช่วงหน้าห้ามพลาดณเดชน์ปัดซุ่มคบสาวนอกวงการยันยาย่าไม่ใช่ตัวหลอกติดตามได้ในช่วง Talk of the Town ค่ะ
TVPOOL Live TVPOOL Live
ช่วง Talk of the Town สนับสนุนโดยสบู่แจมสูตรน้ำนมข้าว ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดตราหมอเสง Every day for everyone ให้ทุกวันเป็นวันของคุณ
ห้ามพลาดคุณอาจเป็นเศรษฐีคนต่อไปสายด่วนเศรษฐีโทร หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง
แซ่บซูซ่าท้าทายทุกสายตาไม่ใช่พี่แจ๊กกะรีนนะคะแต่เป็นข่าวแซ่บๆช่วงนี้ใช่ไหมคะน้องป้าย
เกริ่นมาขนาดนี้นะคะถ้าอยากรู้ว่าข่าวของเราจะแซ่บจะร้อนจะซูซ่าขนาดไหนไปดูพร้อมกันค่ะกับช่วง Talk of the Town
อยู่ๆก็งานเข้าอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มสุดฮอตณเดชน์คุกิมิยะหลังได้ยินกระแสข่าวเมาส์มอยว่าคบนางเอกคู่จิ้นคนสนิทอย่างสาวยายาอุรัสยาสเปอร์บันเป็นเพียงแค่ตัวหลอกบังหน้าเท่านั้น
ไม่เคยได้ยินเหมือนกันครับถ้าน้องญาญ่าเป็นตัวหลอกเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับผมจริงๆแล้วก็ไม่น่าจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นนะฮะ
ชีวิตนี้คงไม่อยากเป็นตัวหลอกอะไรสักอย่างเลยค่ะหนูว่าที่เป็นแบบนี้ก็ดีแล้วค่ะ
ไม่หรอกความจริงก็เป็นข่าวแบบว่าเออสีสันกันไปเนาะอะไรเงี้ยคือเวลาคนคบกันก็คงแบบไม่ได้ว่าต้องมีอะไรมาบังหน้าหรือว่าอะไร
ก็ส่วนมากก็จะเป็นรุ่นน้องอะไรอย่างงี้กันก็คุยกันปกติครับไม่ได้แบบว่าคุยกันแบบว่าจะจีบกันอะไรเงี้ยไม่มีหรอกครับ
ไม่ได้คุยเรื่องนี้กันนะคะมันเป็นเรื่องที่แบบว่า sensitive ก็เลยไม่ค่อยแตะเท่าไหร่หนูกับพี่เด็กก็ยังสนิทเหมือนเดิมค่ะ
ไม่แน่ใจนะครับทำงานกับผู้หญิงผมก็ร่วมงานเยอะก็อาจจะเห็นภาพอะไรออกไปหรือว่าการไปตีความที่บอกว่าแตกต่างกันไปอะไรเงี้ยฮะ
แถมงานนี้ยังมีข่าวลืออีกด้วยว่าจริงๆแล้วหนุ่มณเดชน์แอบคบกับสาวอื่นที่เป็นตัวจริงอยู่แล้วซะด้วย
ไม่มีอะไรครับไม่มีแฟนแบบว่าเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้วแอบซุกไว้ไม่มีอย่างนี้ไม่มีฮะผมว่าน่าจะเป็นการเข้าใจผิดมากกว่าครับผม
ไม่รู้ค่ะอันนี้ต้องไปถามพี่เขาเองค่ะอุ้ยอันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวค่ะไม่ถามอยู่แล้วจริงๆอาจจะไม่มีอะไรก็ได้
คนแอบอ้างก็มีเยอะนะฮะแบบมุกขำๆอะไรเงี้ยบางคนก็บอกว่าเออเป็นแฟนณเดชน์อะไรเงี้ยใน Facebook ก็มีเยอะครับคนที่คุยกันเล่นแบบนี้ใช่
ถ้ามันมีข่าวที่มันไม่ใช่เรื่องจริงคงรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือสุดท้ายแล้วเรารู้อยู่แก่ใจว่าเราทำอะไรคนรอบตัวเราเข้าใจเราก็พอแล้วค่ะ
น้องก็ยังเป็นน้องคนหนึ่งที่เรายังก็คุยกันมีอะไรปรึกษากันตลอดเวลาครับมีอะไรก็พึ่งพากันเป็นอย่างนี้ซะมากกว่า
เป็นคนที่สนิทที่สุดอ่ะหนูว่าแบบนี้ดีแล้วค่ะเป็นกัลยาณมิตรค่ะก็อยากให้เราสนิทแบบนี้ตลอดไป
ยาย่าคงไม่ใช่ตัวหลอกของณเดชน์นะคะเขาคงรักจริงนะคะวันนี้นะคะเพราะว่า ใครมีแฟนอย่างยาย่าก็ถือว่าเหมือนถูกลอตเตอรี่สิบงวดซ้อนเลยนะคะเขามีความงามทั้งภายนอกและก็ภายในจิตใจเขาก็ดีด้วยค่ะ
โอ้ยคนก็เมาส์มอยกันไปนั่นงานนี้หนุ่มณเดชน์การันตีเสียงหนักๆเลยจ้าว่าไม่ได้แอบคบใครอย่างที่เป็นข่าวแน่นอนอย่างว่าเนอะสาวยาย่าน่ารักขนาดเนี้ยจะแอบไปปันใจให้ใครได้ไงจริงไหมล่ะจ้าณเดชน์
แม่สาวน้อยร้อยช่างมานั่งรออะไรตรงนี้คะเนี่ย
นั่งรอจบรายการนั่งรอพี่แจ็คด้วยค่ะ
เผลอแป๊บเดียวนะคะก็หมดเวลาของเราสองคนแล้วล่ะค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีค่ะ
ต้องขอขอบคุณมากเลยนะคะกับยาน้ำสมุนไพรตาหมอเสงค่ะรวมไปถึงความหอมที่มาพร้อมเสมอกับน้ำหอม Sexy Me by อ้ำและพิจิดอ by ชมค่ะขนาดพกพาราคา สี่สิบเก้า บาทและผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตาสลิมเอ็กซ์จากปานะโอสถค่ะ
และที่ขาดไม่ได้นะคะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเชลฟินปานาโอสถสบู่แจมสปาขัดผิวนิริโกะรวมไปถึงก๊อกน้ำและสายฉีดชำระหอยทนถูกดีค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วแต่คุณผู้ชมก็สามารถติดตามชมรายการ TVPOOL Live ของเราได้ทุกวันค่ะ
กับเวลาดีๆแบบนี้นะคะ ยี่สิบนาฬิกาสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ
ทางช่องไทยทีวีดูดีๆกดเลขเจ็ดไฮเดฟค่ะวันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
TVPOOL Live.